สวัสดีค่ะ อยู่ที่ช่อง ไอ style เหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำน้ำพริกปลาหวานนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะทำพิเศษหน่อยนะคะ ก็คือจะทำเป็นสูตรน้ำปลาร้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ ผงนัวของเราขาดไม่ได้นะคะ ใส่เยอะก็แซ่บเยอะค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกนะคะ พริกแล้วก็หอมแดงหั่นนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะแล้วก็ตามด้วยนี่เลยค่ะ เป็นน้ำปลา น้ำตาลปี๊บค่ะ พริกผงค่ะ และก็น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราจะใส่น้ำตาลก่อนนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ เราจะบดบดให้มันละเอียดก่อนนะคะ บดให้มันละเอียดนะคะ บดหรือว่าขยี้ให้มันละเอียดละเอียดเลยนะคะ แล้วขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะใส่ นี่เลยค่ะ ผงนัวลงไปนะคะ ใส่ผงนัวลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วย นี่นะคะ พริกผงของเราค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะคนก่อนนะคะ เราจะยังไม่ใส่น้ำน้ำปลากับน้ำปลาร้านะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่ไปเดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ เดี๋ยวเราจะทำขยี้ขยี้ให้มันเข้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยตามด้วยน้ำปลาร้ากับน้ำปลาทีหลังนะคะ ไว้ นี่นะคะ เราก็ บดบดให้มันละเอียดก่อนนะคะ เพราะว่าน้ำตาลเรามันเป็นก้อนนะคะ เราจะให้มันเข้ากันก่อนนะ บดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงช่วงบดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราบดน้ำตาลให้เข้ากันกับพริกผงนะคะ แล้วก็ผงนัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะตามด้วย น้ำปลาเราจะใส่น้ำปลาแค่นิดเดียวก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะใส่ปลาร้าด้วยนะคะ ใส่ไปนิดเดียวพอค่ะ ตามด้วยนี่เลยค่ะ น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ ใส่ลงไปนิดนึงก่อนนะคะ หลังจากที่เราใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ เราจะคนให้น้ำตาลจนละลายแล้วก็เข้ากันดีนะคะ เดี๋ยวเราจะคนไปเรื่อยๆเลยนะคะ เริ่มน่าทานแล้วค่ะ นี่ น่าทานไหมคะ เริ่มน่าทานแล้วนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ ให้มันน้ำตาลละลายก่อนนะคะ เพราะว่าน้ำตาลเรามันจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ คนไปเลยเรื่อยๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะรอตอนที่เราคนและน้ำตาลละเอียดเรียบร้อยเข้ากันดีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะคะ หลังจากที่เราคนส่วนผสมให้ใกล้เข้ากันแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาน่าทานมากเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะกินกับมะม่วงนะคะ แล้วก็มะขาม แล้วก็มะยมนะคะ วันนี้นะคะ น้ำ น้ำ น้ำปลาหวานของเรานะคะ นี่เลยน่าทานมากเลยนะคะ ดูนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่หอมแดงกับพริกซอยที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ พอใส่เสร็จเราก็คนเลยค่ะ น้ำลายแตกเลยค่ะ น่ากินมากเลยนะคะ นี่นะคะ สูตรนี้เป็นแบบสูตรง่ายๆนะคะ ไม่ได้หา เราจะไม่ใส่กุ้งใส่อะไรนะคะ เราจะทำแบบสูตรบ้านๆของเรานะคะ มีอะไรเราก็ใส่ลงไปนะคะ วัตถุดิบเราก็หาได้ตามในครัวเรือนของเรานี่นะคะ นี่นะคะ น่ากินมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตักเสิร์ฟแล้วก็ไปชิมดูนะคะว่าจะอร่อยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ หลังจากที่เราตำน้ำพริกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูนะคะ ว่ารสชาติจะแซ่บหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากมะม่วงนะคะ นี่เลยนะคะ น้ำพริกของเรา น้ำพริกปลาหวานของเรานะคะ แซ่บค่ะ <laughs> แซ่บค่ะ ต่อไปนะคะ นี่เลยค่ะ มะขามอ่อนนะคะ อืม เปรี้ยวดีค่ะ มะยมนะคะ หลังจากที่เราชิมน้ำพริกปลาหวานนะคะ สูตรปลาร้าของเรานะคะ คือแซ่บมากเลยนะคะ แต่ว่าจะออกเผ็ดนิดนึงนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกเยอะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูนะคะ เมนูน้ำพริกปลาหวานนะคะ สูตรน้ำปลาร้านะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง ไอ style ของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ